สวัสดีครับกับผมนายnotynoteครับ
สวัสดีครับ chamokung ครับ
วันนี้พบกับรายการขุดครับผม
ขุด
ทุยมันยังไม่เลิกอีกเหรอไอ้พวกนี้
ครับผมอยากล้อ
โอเคกลับมาที่ขุดอีกครั้งรายการขุดเป็นรายการอะไรครับ
ครับ เป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆไปขุดให้เห็นถึงต้นตอของที่มาในเรื่องราวที่ฮิตและไม่ฮิตแต่ผมรับรองว่าน่าสนใจและเพื่อนๆน่าจะสนุกสนานไปกับมันได้ครับ
แน่นอนเลยทีเดียว
ใช่
ใช่โอเคนะครับก็ต้องดูกันว่าวันนี้เราจะมาขุดเรื่องอะไรนะฮะเท่าที่ผมอ่านสคริปต์มาน่าจะเป็นเผ็ดร้อนหรือเปล่าคือไม่เก็ตคำว่าเผ็ดร้อน
ถูกครับ ถ้าพูดถึงคำว่าเผ็ดร้อนก็ไม่มีอะไรฮะก็คือเผ็ดอะไรประมาณนี้ทีนี้คำว่าเผ็ดร้อนเนี่ยมันฮิตอยู่ในเว็บบอร์ดเว็บหนึ่ง
เป็น เว็บอะไรกัน
เว็บเทพ
ให้กูเดานะประมูล
ถูกต้องเว็บนี้เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้วทำไมครับ
มีหลายๆคนถามผมมานานแล้วแหละ
ถามว่า
เผ็ดร้อนคืออะไรอ่ะ พี่ใบเผ็ดร้อนเป็นใครอ่ะเรื่องราวของเราวันนี้นะครับเราจะพาไปดู
อ๋ออันนี้ป่ะ อ๋อ
นั่นแหละครับ จะพาไปดูการกระทำที่เขาเรียกว่าตัดต่อ
ตัดต่อเอากาวกับกรรไกรมา
ใช่กรรไกรเอาไว้ตัดกาวเอาไว้ต่อ
หุยมุกโคตรควาย
หรือไม่ก็ไปจับตัวต่อมาตัด
นี่ก็ควายเหมือนกัน
การตัดต่อรูปภาพผู้อื่นเนี่ยผิดกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่การตัดต่อแล้วทำให้บุคคลในรูป
เสียหาย
เสื่อมเสียเสียหายดิสเครดิตล้อเลียนอะไรก็แล้วแต่เขาสามารถฟ้องกลับคุณได้ปรับ
ครับ
60,000 บาท
วิธีแก้นะครับในการตัดต่อนะฮะชี้โพงให้ก็รอดเลยคาดตาดำครับ
ใช่
จบเลย
ใช่
มันทำอะไรไม่ได้
ครับ
กูไม่เห็นดวงตามึงดวงตาเป็นประตูของหัวใจนะฮะไม่เห็นดวงดาวถือว่าไม่เห็น
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่มึงแน่นอน
น่าใช่ป่ะถึงจะหน้าจะไปอะไรกฎหมายคุ้มครองอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ครับ ปรับ 60,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ปรับประมาณ5 หลัก อันนี้ในกรณีที่เขาฟ้อง
ครับ
อาจจะโดนได้นะครับแต่อย่างที่บอกไม่อยากโดนก็
คาตาดำกฎหมายไม่ได้ช่วยปกป้องอะไรกูเลยคาตาดำจบโอเค
ตาดำ อ่ะอันนี้ขอออกตัวนิดหนึ่งคนที่ถูกเอามาตัดต่อเนี่ยเป็นเพื่อนผม
เพื่อนมันอย่างที่เทปขุดเทปแรกที่บอกว่าเพื่อน chamokung ไม่มีใครปกติสักคน
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในพวกนั้นจะด่ากูไหมเนี่ยคนนายคนเนี้ย
ถ่ายรูป
เขากำลังนั่งกินมาม่า ซดอยู่เลย
อร่อย
กำลังซดอยู่เลย กำลังแซบเลยนะฮะถูกเพื่อนถ่ายรูปมาแล้วก็เอามาแปะตอนแรกก็ดูกันในหมู่เพื่อนนั่นแหละฮะคือคนนายคนนี้เขาค่อนข้างเจ้าเนื้อนิดนึงอ้วนๆแล้วรูปขณะนั้นเนี่ยเขากำลังนั่งกินมาม่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผมมีรูปมาให้ดูด้วย
โอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าจอเล็กนะครับ
ครับ
ในจอเล็กเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยปามูล .com เลยเห็นป่ะมาเลยอะไรครับบนสุขภาพดีคอลลาเจนอะไรไม่ดู
ครับ
โอเคครับก็อะไรเนี่ยหัวข้อร่วมสนุกความคิดสร้างสรรค์ในหัวข้อเผ็ดร้อน
อันนี้เป็นกระทู้ที่มีคนตั้งขึ้น
มึงนั่นแหละ
กูตั้งเองครับ
ชื่อ มึงนั่นแหละ
ดูชื่อ เดี๋ยวมาดูรูปก่อน
รูปโอเค
นี่
นี่
นายคนนี้ฮะ
อ๋อเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะยังไงลองเข้าไป เดี๋ยวตรง description จะโพสต์กระทู้ให้ละกันเผื่อจะเข้าไปดูกัน
โอเคใช่ ครับ
นายคนนี้ยังไง
ผมเรียกเขาว่าพี่ใบแล้วกัน
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นชื่อใบเขามีชื่อมาเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่
นามปากกาเขาใช้ชื่อว่า Silent
Silent
Silent Ways
Silent Way โอเค
ผมก็เลยเรียกพี่ใบ พี่ใบพี่ใบนะครับหลายๆคนก็เรียกพี่ใบเนี่ยฮะเขากำลังนั่งกินมาม่าอยู่
ครับ
แล้วก็ออกมาอย่างที่เห็น หน้าตานี่แบบว่า
ใช่เลย
กำลังห่อ
<laughs> ห่อคืออะไรวะ
ห่อคืออาการแสดงความเผ็ดป่ะ
แบบ
แบบนั้น เข้าใจยัง กำลังห่ออยู่เลย
เออ
นี่ฮะก็มีคนเอารูปมาลง
ครับมึงนั่นแหละ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม มีเพื่อนเขานั่นแหละเพื่อนที่แบบอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อโอเค
อยู่ในห้องเดียวกันเขาถ่ายรูปมาลง ก็ไม่ลงโอ้ยก็ตอนแรกก็ขำ ขำกันแล้วทีนี้มีนายคนหนึ่ง
ใครครับ
ก็เป็นเพื่อนกันเองอีกอะ ไม่ปกติอีกอะ เอารูปเนี้ย ไปตัดต่อ
เป็นอะไรครับ
เป็นอย่างนี้
นี่อะไรครับ เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะต้องไปเปิดรูปดูกันเองไลค์กับจีซิคือมันนั่งอยู่ตรง
ในเครื่องบิน เขาบอกพี่ใบเขาไปเผ็ดในเครื่องบินไลค์กับ G6 นะครับ
โอเค
ไม่ได้มีรูปเดียวนะ อันนี้ก็ไปเผ็ดในห้องของนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งนั่นแหละของญี่ปุ่นผมไม่ได้รู้จักเท่าไหร่นะครับก็เนี่ยโอ้ไปนั่งกินอะไรเนียนนะ
เนียนเลย
ตัดต่อเนียนอยู่นะครับ โดนอีก
อันนี้เซ็นเซอร์ไม่ทันไม่ใช่ของเราแน่นอนของคนอื่นทำมาเราไม่เกี่ยวเอามาเผยแพร่เฉย
ไปอยู่กับพี่มาร์ค อันนี้รูปนี้ตัดต่อ2รอบ
รอบแรกตัดจอ
รอบแรกเอาโดต้าไปใส่ รอบ2เอาพี่ใบกูไปใส่ นะครับไปเผ็ดอยู่ในบ้านตอนนั้น เป็นนายกอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
โอเคครับ
นี่
ใบไรเดอร์
Ghost Rider นะฮะเผ็ดร้อนไงร้อนแรงขี่มอเตอร์ไซค์ไฟไหม้นะฮะ ขึ้นหัวเลย นะฮะ มากับ Ghost Rider นะฮะ
โอ้นี่เท่
เท่มาก
เนี่ยก้มต่ำเลยนะหมอบนะเท่เลย
ผมนี่ปลิวๆด้วย
สวยเลย โอเค
เป็นก็ตัดต่อแบบ
ถัดไปเดี๋ยวดูกันสักสี่ห้ารูปแล้วกัน
เฮ้ย เสียรูปเองเหรอ
อ้าวแล้วคุณมีอะไรจะโชว์
นี่บอกว่าเผ็ดกับครอบครัว นะฮะ ยังไม่หมดมีอีกนี่ อันนี้ต้องหาดีๆนิดนึง
จับทหารกัน
ไม่ใช่ทหาร
อะไรอ่ะ
คุก
คุกเหรอ เอาผมไม่รู้ผมไม่เคยเข้า
นี่อยู่ในคุก
อ่ะ
เนี่ยนี่นั่งเผ็ดร้อนอยู่งี้ นะฮะ นี่
โอ้โห
ไปเผ็ดบนหลังช้างทำยุทธหัตถีนะฮะ
ครับเท่เลย
happy อันนี้ผมชอบมากอ่ะ แม่งสร้างสรรค์เนี่ยขี่หมูด้วย
เท่
ไปเผ็ดบนหลังหมูนะนี่
พาตาปอน
พาตาพอนอันนี้เป็นอะไรพาตาเผ็ด เป็นพาตาเผ็ดไปนะครับ นี่อันนี้ผมชอบมากเขามีชื่อรูปด้วย จตุคามรามเผ็ด สังเกตดีๆ
ไปเล่นของอย่างนี้ไม่บาปตายหา
ผมไม่รู้นะฮะเพราะเนี่ยดูลายก็เป็นกำลังนั่งเผ็ดรอบๆนี้ก็ใช่ นะครับ
ไหนผมดูไม่ออก
รอบๆนี่ไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้เป็นรูปกำลังนั่งเผ็ดล้อมเลยจตุคามรามเผ็ดนะฮะ อันนี้ได้เป็นรูปถ่ายจาก รอดอไปเข้าค่ายรอดอแล้วอาบน้ำกันแล้วนี่ก็ไปนั่งเผ็ดอยู่ตรงกลางเขานะครับ ไม่สนนะฮะเผ็ดไปทั่วอันนี้รอดอนั่งกินข้าวก็ไปเผ็ดกับเขาอีกนะฮะ
ตัวใหญ่กว่าเขาด้วย
ใช่ นี่ เผ็ดร้อนได้วิชา ก็แบบนั่งกินอยู่แล้วข้างหลังก็สักไป
สักไป เท่
เท่นะเท่เท่อันนี้น่าจะถูกใจพวกเรานิดหนึ่ง
ออโต้เลยทีเดียว
GTA ภาค4ด้วยนี่มาเผ็ดอยู่ตรงนี้ มีมาเผ็ดอยู่ช่องนี้ แล้วรูปนี้นะ epic สุด
ๆทำไมครับ
เผ็ดร้อนวิปัสสนา
คือเขาไปนั่งสมาธิหรืออะไรเปล่าแล้วก็เอารูปเดิม
เหมือนผมอธิบายจากรูปนี้นะ เหมือนผมเป็นอาจารย์เขาเรียกอาจารย์เฉลิมชัย
เฉลิมชัยนามสกุลอะไรไม่รู้ไม่เกี่ยว
รูปนี้นะ เป็นศิลปะ
ศิลปะเลย
เนี่ยกำลังเผ็ดร้อนไม่ไหวว่ะนะฮะ เผ็ดร้อนนั่งสมาธิ
เสร็จแล้ว
นึกว่ากำลังเผ็ด
ยานออก
ตัวเองกำลังเผ็ดอยู่ ถอดกายที่ออกมาเผ็ดออกมาเลยผมชอบมากเลยรูปนี้
โอเคดูแค่นี้พอละเพื่อนเขาดูไม่ทันเขาจะรำคาญ
มีอีกเยอะมาก
ลองเข้าไปดูในกระทู้นี้นะครับเดี๋ยวจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ใน description แต่ที่เด็ดที่สุดผมได้ข่าวว่าออกตี 10
ออกตี 10
อ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูคลิปของตี 10กันก่อนดีกว่าครับ
แฟนคลับของคุณเสกเนี่ยเขารักเสกมากแล้วก็คาดหวังว่า ถ้าสามารถแก้ได้หรือเป็นได้เขาอยากจะให้เสก เป็นอย่างนี้นะครับจากรูปนี่แหละครับ รูปของ <laughs> ที่คุณการโพสต์มานะฮะเดี๋ยวนะฮะหันให้ตรงกล้องนะฮะนี่ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการเสพยาซึ่งเราต้องเบลอนะฮะออกอากาศออกทีวีไม่ได้ แฟนคลับของคุณเสกบอกว่า ถ้าจากรูปนี้ถ้าเปลี่ยนได้เขาอยากจะให้อยากเปลี่ยนให้เสก เป็น อย่างนี้ครับ <laughs> ขอกินฮอทดอกกับ อะไรนะเสืออะไรนะ Slurpee ขอให้เป็นฮอทดอกกับ Slurpee ได้ไหมแทนที่จะตรงนี้เป็นไฟแช็กนะฮะแล้วตรงนี้เป็นอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเจอนะฮะ อยากให้เป็นฮอทดอกไปอีกมือหนึ่งถือ Slurpee หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็กินวาเตมิลไปซะ นะฮะ และถ้ายิ่งดีกว่านั้นก็เอานี่ละเอาแฮมเบอร์เกอร์ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็กินกาแฟ นะครับไม่อยากเห็นเลยไอ้ภาพนั้นนะฮะหรือไม่ก็กินน้ำส้มอ่ะ เนี่ยฮะแฟนของเด็กเขาก็เป็นห่วงเขาอยากให้เป็นอย่างนี้น่ารักต่างๆหรือไม่ก็เอากิน <laughs> บะหมี่ก็ได้
คนหลังนี่ใครครับพี่เป็นผมตอนอ้วน
ข้างหลัง ไอ้หมอนี่เป็นใครครับ กรุณาติดต่อมาทางเราด้วยเราก็พยายามที่จะได้นะฮะว่าหมอนี่เป็นใครแล้วคาดนี่เขาคาดเองนะเนี่ย
จริงเลย
เป็นไงล่ะดูกันทั้งประเทศเลยทีเดียว
ก็คือตัดต่อกันไปตัดต่อกันมาแล้วก็แพร่กันไปแพร่กันมาในวงหนึ่งแล้วมันก็เกิดดังขึ้นมาตรงนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมค่อนข้างแน่ใจไอ้รูปที่ตัดต่อพิเศษอ่ะไอ้คนที่ตัดต่อรูปพวกนั้นอ่ะชุดเดียวกับที่ตัดต่อพวกนี้นะ
อ่า ว่า อ๋อน่าเป็นพวกเด็กประมูลสมด
ใช่
บางผลงานก็ไม่น่าใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ยังไงก็ลองดูกันนะครับอ่ะเรามาพูดถึงประโยชน์เผ็ดร้อนมาก
รายการเรานี่ดูดีเนาะมันไม่น่ามีประโยชน์เราก็
กูว่าอันนี้มึงใช้มุกสะท้อนสังคมไม่ได้อะ
มีประโยชน์เว้ยยังไงรู้ป่ะอย่างน้อยเนี่ยการที่เขาตัดต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเป็นเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยผมว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาได้ฝึก skill การตัดต่อ
โอเคโอเค
บางคน
แม่งไปได้เรื่อยอ่ะ
เรียน comm art บางคนเรียนตัดต่อรูปบางคนอะไรพวกเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการทำให้เขาได้
ฝึก skill level up กันเข้าไป
ใช่เหมือนฝึกฝีมือนอกห้องเรียน
เหมือนกับการตีโปลิ่ง
เป็นการฝึกฝีมือนอกห้องเรียนกันไปแล้วก็สร้างความสนุกสนานไปด้วย
โอเค ครับครับกูเชื่อมึงแล้วครับกูเชื่อมึงแล้วครับ
ครับแถมทำให้เพื่อนดังด้วย
ครับเชื่อมึงแล้วครับ
เป็นการประกาศศักดาด้วยว่าเด็กไทยนี่ก็มีฝีมือในการตัดต่อเหมือนกันนะ
นะ ระดับเทพไปทีเดียว
ใช่
โอเคยังไงก็อาจจะเป็นประเด็นที่ไม่ดังนะในช่วงนี้
อยู่ในวงหนึ่งเคยดังอยู่ในวงหนึ่ง
วงหนึ่ง แต่ก็เป็นอะไรที่หรรษาลองไป scroll กระทู้เขาดูนะฮะมีประมาณ9หน้าก็ลองไปดูกันแล้วกัน
ใช่ แต่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะที่อยู่ดีๆไปออกตีสิบ
ก็งงเลย
แล้วถ้าดูจากในคลิปเมื่อกี้นี่พิธีกรเขาบอกว่าไอ้หมอนี่ใคร <laughs>
ให้มาบอก
พี่เสกก็อยากรู้นะครับ เราก็เลยอ่ะมาบอกกัน
อยาก โอเคครับยังไงเทปขุดเทปนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ
พ่อ
กันไม่มากก็น้อยฮะอาจจะรู้ในสิ่งที่ไม่อยากรู้หรืออยากรู้ในสิ่งที่อยากรู้ก็ได้แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับอยากให้เราไปขุดอะไรหรือคอมเมนต์อะไรสำหรับที่คอมเมนต์มาแล้วใจเย็นๆนิดนึงเรากำลังไล่ทำให้อยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้วิดีโอนี้เลยหรือว่าจะไปที่แฟนเพจของเราได้ที่ fb.empchannel.com นะครับผม
ใช่ ถูกครับขึ้นลิงก์ไปให้หมด
หรือจะเข้าในทางเข้าหล่อๆของเรา
ขึ้นไปให้หมด อ่าฮะ
ที่ www.empchannel.com เหมือนกัน
กดเข้าไปปั๊บ
เป็นหน้า YouTube เราเลยจริงๆเป็นข้ออ้างครับเว็บไซต์ยังไม่เสร็จ
โอ้โหเจ๋ง ครับ ใช่ เดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวมา
ใจเย็นใจเย็นนิดนึงโอเค3สิ่งที่เราอยากให้เพื่อนๆทำให้เรา
ครับ
ทุกคลิป
ใช่ Subscribe Like Share
และจะเป็นบุญคุณต่อเราอย่างมากนะ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนายnotynoteครับผม
chamokung ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
งูน